แล้วถ้ามีผู้ชายที่บอกว่าแบบสมมติว่าแพรวามีเพื่อนผู้ชาย10 คนอะโอเคหมดเลยนะแต่มีคนนี้คนเดียวอะที่แบบไม่โอเคอะเลิกติดต่อห้ามยุ่งจะทำได้ไหม
ก็ต้องดูว่าคนนั้นเป็นใครอะเพื่อนเราที่เขาให้ตัดคือใครต้องเกิดการเคลียร์ว่าทำไมหรอเกิดอะไรขึ้นหรอไม่ไว้ใจยังไงหรอลองมาเจอไหมถ้าสมมติเป็นแบบเฟยอย่างเงี้ยไม่ได้ <laughs> เพราะเป็นเพื่อนที่แบบรักมากคือถ้าเป็นคนที่แบบยิ่งเราสนิทอะยิ่งให้ตัดอะยิ่งยากแต่จริงๆแล้วเฟยอะจะเป็นเพื่อนผู้ชายที่โดนหึงบ่อยมากไม่ใช่แค่กับแพรนะเพื่อนผู้หญิงทุกคนบอกว่าแฟนหึงเฟยบ่อยมากคือหน้าตามันเป็นคนอย่างนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย
ไม่แต่นี่รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่เหมือนแบบพอเจออะแล้วรู้สึกว่ามีความจริงใจอะไรบางอย่างถ้ากูเป็นผู้ชายกูไม่หึงคนเนี้ย
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
เหมือนถ้าได้พูดคุยเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่แค่ต้องพาไปเจอ
เออต้องพาไปเจอให้ได้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็น่าจะโอเค
ต้องพาไปเจอใช่ แค่นึกภาพว่าแบบสมมติเฟยอย่างเงี้ยต้องมาเป็นแฟนกันวันหนึ่งก็คือ เฮ้ยไม่ได้เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งก็ไม่ได้ความรู้สึกเหมือนกันเลย
ถ้าใครอยากรู้ว่าชีวิตรักของแพรวาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้อย่าลืมกดดูคลิปเต็มฝั่งนี้นะคะ